แต่ความจริงน่าสนใจนะ ที่บอกว่าจะหาอะไรแกล้งอเล็กอะ
คืออะไร
ยังไม่คิดไม่ออกเลยพี่
กูรู้สึกกูไม่อยากแกล้งน้อง
เอ้ยมึงร่วมแผนกันด้วยดีกว่า
โอเคดิว
วิ่งไปหาซื้อของเราจะซื้อของไว้แล้วก็วิ่งไปแล้วก็แยกย้ายแล้วให้อเล็กซื้อคนเดียว แล้วก็ไปรวมตัวกินกัน
เรื่องออกไง
ก็ดำๆขาวๆไง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
แค่นี้ก็หลุดแล้วอะ ว่าเร็วอยู่แล้ว เนี่ย ไปดูหนึ่งแล้วไปไอ้แบงค์
ยังหาไม่ได้กันเลย วายวายโง่ ไม่ลงตอนนี้1 องศา
เนี่ยนัดกัน 11 โมงผมตื่นคนแรกผมตื่นแต่ 8 โมงไปซื้อกาแฟมานั่งกินตอนนี้ยังเงียบอยู่แต่ว่าอเล็กกับเจมเหมือนจะอาบน้ำเสร็จแล้วแต่บ้านนู้นไปดูกันดีกว่าเป๊กบอย เป๊กบอย เป๊กบอย
ต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เฮ้เฮ้ ตะตึกตึกตะตึกตึกตะตึกตึกปะตึกตุ้ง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 
โอ้ยไม่ไหวไม่ได้เรื่อง
ต้องรู้ต้องรู้ต้องรู้
บอย
บอย
หิว
หิว
นี่คือแดดยามเช้าแดดตอน 10 โมงเช้าของเรา
เช้าบ้าตอนนี้เที่ยงเช้าบ้าตอนนี้เที่ยง
เมื่อกี้เขาเล่นหนังแล้วเรื่องนะเรื่องอะไร Crazy Rich People
เหมือนป่ะ
เหมือนป่ะ
เมื่อคืนกินน้ำอะไรไปร้านห้าง
เมื่อคืนหน้า
ฉลองจากการที่แบบติดที่สุวรรณภูมิมานาน คอมันแห้ง
มาทีเขาไม่อึ้งหรอกกูเนี่ยอึ้งกูเนี่ยอึ้ง เพื่อนมาจากบ้านแล้วบินล้าน
วันนี้เราจะกลับแล้วก็เลยจะต้องไปที่อากาศที่มันเย็นไง
เราจะกลับแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
คิดถึงจังเลย
ผมเตรียมไว้ให้พวกคุณแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
สถานที่ดูแลปลอบประโลมผิวหน้าของคุณ
ปลอบประโลม
ไม่เคยทำหน้าที่เกาหลีเลย
แต่ว่าไอ้นี่มันไปไม่ได้เพราะว่า ไอ้นี่มันต้องไปดูแลน้องโบนิดนึงเพราะว่าก่อนมา
มึงเคยเจอกล้วยตีหัวป่ะ
ไปจุบไปจุบ
ขอลองได้ป่ะขอลองได้ป่ะ
ไปจุบไปจุบ
แต่ว่า
ใครโดนนะใครโดนนะ
ไม่พี่โดนพี่โดน
ไอ้โดนแล้วดูอ่ะอันนี้เอาไหนบอกว่าใครได้ทำ
น้อยออกมีคนทำนะ
เจกูออก
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเขียว
ออกผมออก
จุบใครชนะได้ทำยิงจุบ มามึงได้ทำมึงโดนทำ
ไม่มึงโดนทำขอกูทำได้ป่ะขอกูทำได้ป่ะ
ได้
เพราะว่าเมื่อคืนกูออกกูช่วยมึงออกหมื่นนึง
มึงช่วยกู
เข้ามือเดียวเข้ามือเดียวเข้ามือเดียวเร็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 ว
โอเคทัน
เดินไป
หนึ่ง
หัว
หัวก็ได้หัวก็ได้หนึ่งสองสาม เบาๆกล้วย
มาแล้ว
Let's go เรารอรถมาแล้วแล้วแฟนๆเราก็ไปกันหมดแล้วขึ้นรถบัส
เฮ้ยดูร่าเริงขึ้นเลย
เราก็แบบ ลิมูซีนมารับเพราะเรามีภารกิจที่ต้องไปทำเราต้องไปโรงพยาบาลบาโนบากิ
แต่ความจริงน่าสนใจนะ ที่บอกว่าจะหาอะไรแกล้งอเล็กอะ
ใครคิด
ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์คิด
แบงค์แค่พูดว่าแค่เพิ่มแบบว่าหาอะไรทำกันเพิ่มเติม
ใช่ไง
แต่พี่เป็นคนบอกว่าไปแกล้งอเล็ก
มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรแผนมึงคืออะไร
ยังไม่คิดไม่ออกเลยไม่แต่พวกมึงอยากทำด้วยไหม
คือถ้าเกิดว่า
มันแกล้งน้องอ่ะ
เอางี้ดีกว่า
กูรู้สึกกูไม่อยากแกล้งน้อง
แต่เมื่อคืนน่ะมึงเป็นหนี้บุญคุณไอ้เกสอยู่ 250,000 วอนกูด้วยกูช่วยจ่าย
ไอ้บอยก็ช่วยไอ้บอยก็ช่วย100,000
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
มึงเป็น
เจ้าชีวิตมัน
ไอ้
มึงร่วมแผนการด้วยดีกว่า
โอเคดิว
โอ้ยง่ายไปเพราะจริงๆมันทำอยู่แล้วไอ้เป๊กอะ
เฮ้ยมันมีอันหนึ่งก็คือเล่นเกมสมมติว่าไปย่านย่านหนึ่งใช่ไหมวิ่งไปหาซื้อของแล้วเราจะซื้อของไว้แล้วก็วิ่งไปแล้วก็แยกย้ายแล้วให้อเล็กซื้อคนเดียวแล้วเราก็ไปรวมตัวกินกาแฟกินขนมอะไรเงี้ยดีป่ะ
ให้อเล็กถือ GoPro
เฮ้ยอันนี้ work อันนี้ work
ไอ้เหี้ยมึงต้นคิดไอ้แบ็ค
ดีไหมดีไหม
มี5คนใช่ไหมแบ่งเป็น3ทีม คนที่ออกคนแรกก็ถือ GoPro ไปอยู่คนเดียวไอ้สองคนเป็นคู่ ไอ้แบงค์ตาม2คู่หนึ่งไอ้เฟิร์สตามคู่หนึ่ง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจับเวลาแล้วมาเจอกันที่เดิม พอมาทางนี้พอเราเห็นมันรับตาแล้วค่อยๆเดินกลับมา
พวกเรานัดร้านกันไว้ก่อน
ใช่แล้วเราก็แบบพอ แล้วพอกลับมาเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบพออเล็กซื้อมาได้ปุ๊บตบมือชื่นชม มากเนี่ยคนดีที่ไหน
ยอด
โคเรีย
เฮ้ยอันนี้ดี
ดีไหม
เอาเรื่องออกไง
ก็ดำๆขาวๆไหม
ดำๆขาวๆ
ไปเรื่อยๆเหรอ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ผมกว่าผมกับพี่เกสของเราดำนะ แล้วอันนี้ขาวหมดนะตาแรกสมมติว่าอันนี้คืนนี้อะไรก็ได้สุ่มๆออก
เอ้าตัวขาวสิ
เฮ้ยบอกว่าขาวกูดำสองคน
ไอ้นี่ดำๆขาวๆเราขาวๆดำๆ
ออก นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
คู่กัน
แล้วมึงก็นัดกัน
ดำขาว
ขาวๆดำ
ก็นี่ไปขาว
ตอนนี้กูกลัวอย่างเดียวกลัวที่นี่จำไม่ได้
ตอน5คนน่ะก็ขาวๆดำๆพอสมมติได้คู่แล้วเริ่มใหม่เซตใหม่จะได้ไม่งงนับขาวๆดำๆใหม่โอเคป่ะสุดท้ายบีบให้มันออกไปคนเดียวอ่ะ
แล้วแม่งแล้วตอนมืดด้วยเหมือนแผนการลับแผนการมืด
เป็น
whatever เฮ้ย ลองดู5 4 3 2
เฮ้ย
กูออก
เฮ้ยแล้วแบบลืมดีใจได้เฮ้ย
ไปก่อน
ขาว ขาว ดำ
เฮ้ย
อันนี้คือขาวๆดำๆของเราดำๆ
ดำๆขาวๆ
แต่ว่าถ้าเกิดพอเหลือ3คนมึงต้องเริ่มดำๆใหม่
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าซื้อของอะไรก่อน
ของฝากเกาหลี
ซื้อของฝากเกาหลีให้คนดีที่ไหน
แฟน
ให้คนดีที่ไหน
คนดีไหน
แบบว่าฝากแฟนเพจ
ในงบ 10,000 วอน
300 บาท300 บาท
โอเค
มึงห้ามพลาดนะเว้ย โอ้ยขาว ขาว ขาว ดำ
โอเค เรฟ มึงอย่าพลาดกันละกัน
พอแล้วพี่เราเลิกคิดเรื่องนี้
โอเคมาถึงแล้วนี่ไง
โรงพยาบาลนะครับผมทำหน้าแล้วก็เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมที่ดังมากๆ
ใช่
อันดับต้นๆของเกาหลีเลย
ชื่อว่า
บาโนบากิคนไทยก็คุ้นชื่อแหละเพราะว่าใครที่เคยดูรายการนี่ Let Me in Thailand ที่เขาเอาคนแปลงโฉมเปลี่ยนโฉมแล้วแบบกลายเป็นคนใหม่เลยนะสวยเลยสวยหล่อเลยทั้งศัลยกรรมก็ได้หรือถ้าใครอยากมาทำ
ผิวหน้าให้ใส
ทำผิวหน้ามาฉีดนู่นฉีดนี่ก็มี
แต่ว่ามีหลายแบบเลย
มีหลายแบบ
ไม่ได้ศัลยกรรมอย่างเดียว
เดินทางง่ายปะล่ะเมื่อกี้
ง่ายก็คือเมื่อกี้คือจริงเรารถมา
มีหลายอย่างแท็กซี่เลยง่ายอยู่แล้วแท็กซี่
แท็กซี่ก็ลงมาถึงแล้วแต่ถ้าใครจะนั่งรถไฟมาก็ไม่ยากเพราะว่าอยู่ย่านกังนัม
สถานีอะไรนะ
สถานียอกซัมลงทางออก6แล้วก็เดินมาได้ถึงเลยขึ้นมาได้ถึงเลย
แต่ที่เรามาที่นี่ได้เพราะว่ามีคนพาเรามา
เฮ้ยมีคนแนะนำคนที่อยู่หลังกล้องยืนสวยอยู่นี่เลย
นี่ไง
ยืนสวยอยู่แล้ว
พี่ออนไงพี่ออนพา
พี่ออนไหนพี่ออนไหนพี่ออนไหน
นะเขาเป็นผู้จัดการของเต้ยพงศกร
ใช่
ก็ไปสามารถติดต่อได้หน้า IG เต้ยก็น่าจะมีแหละ
เดี๋ยวพี่ออนเนี่ยเขาจะพาไปเจอกับนี่เขาเป็นคนที่รู้ลึกที่สุดของโรงพยาบาลบาโนบากิ
เฮ้ย
คุณหมอโอเจ้าของโรงพยาบาล
อ๋อเป็นเจ้าของเลย
ออกไปเจอกับเจ้าของโรงพยาบาลเลยเหรอ
ไปเลยแต่อย่าลืมนะ
เดี๋ยวบอสใหญ่จะบอสใหญ่
ต้องอย่าลืมมันสำคัญมากนะ
ใช่คือ
ขาวขาวดำดำ
เป็นโปร ไป
มึงอย่าพลาดนะ
มึงดูนะ
หมกมุ่น เราเจอคุณหมอแล้ว
มาแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้เราพาแล้วเราจะพามาเจอกับคุณหมอเจ้าของโรงพยาบาลบาโนบากิ
หรือว่าที่คนที่มาช่วยกู้หน้าเรานี่แหละ
กู้
หน้าให้ดีขึ้น
ขอเสียงทุกคนปรบมือดังให้คุณหมอโอครับผม
คุณหมอสวัสดีครับอันยอง
안녕하세요 สวัสดี
แล้วก็แน่นอนเรามีล่ามนะฮะเป็นคนเกาหลีนะฮะมาพูดให้เราด้วย
เป็นคนไทย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกิฟต์
จริงๆก็มีคนไทยอ่ะอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ช่วยดูแลเราได้
เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยจะมาทำหน้าเนี่ยเฮ้ยมาแล้วจะพูดรู้เรื่องไหมเนี่ยไม่ต้องห่วงที่บาโนบากิมีพี่ๆพนักงานเป็นคนไทยที่คอยแบบแปลให้เราทุกขั้นตอนเลย
แต่ก็ยังคงตกใจว่าหน้าพี่เหมือนเกาหลีจริงครับพี่
ใช่
คุณหมอทำให้
คุณหมอโอครับผมอยากถามคุณหมอโอว่าที่โรงพยาบาลบาโนบากิเนี่ยครับที่ว่ามีทำศัลยกรรมเนี่ยครับมีทำอะไรบ้างครับผม
일단은 뭐 이렇게 멋있는 분들이야 뭐 더 손댈 필요도 손댈 수도 없겠지만
เหมือนสัมภาษณ์ศิลปินเกาหลีอยู่เลยฮะตอนนี้เหมือนปุ๊บแล้วก็ต้องรอล่ามบรรยากาศนี้เคยทำงานแบบนี้มา
คือคุณหมอบอกว่าถ้าสมมติว่าหล่อๆอย่างสี่ท่านตรงนี้ค่ะน่าจะไม่มีอะไรให้ต้องทำมากแต่ว่าก็จะมีบางท่านที่ว่าเขาอยากให้ใบหน้าเขาดูดีขึ้นไปอีกอะค่ะอย่างแรกเลยคุณหมอโอเขาจะดูแลเรื่องการปรับโครงหน้าให้นะคะแล้วก็จะมีคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องตาจมูกต่างหากอีกท่านหนึ่งด้วยแล้วก็บางท่านที่อายุมากขึ้นค่ะมีผิวหนังหย่อนคล้อยก็จะมีในด้าน lifting ให้ด้วยนะคะ
ก็ช่วยได้หมด
มีหลายแบบ
คุณหมอครับทีนี้ในเกาหลีเนี่ยครับมีโรงพยาบาลศัลยกรรมเยอะมากๆเลยทำไมครับทุกคนถึงต้องมาที่บาโนบากิครับเพราะอะไรครับ
일단 저희는 전문가들이 모여서 수술하는 병원 중에서
คุณหมอบอกว่าอย่างแรกเลยนะคะ คือโรงพยาบาลบาโนบากินะคะ มีคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆอะค่ะ เยอะมากหลายท่าน แล้วก็ในบรรดาโรงพยาบาลที่มีผู้เชี่ยวชาญดูแลอยู่ของเราเปิดมานานที่สุดนะคะ23 ปีค่ะ
23 ปี
ค่ะ
แล้วคนไทยมาใช้บริการเยอะไหมครับ ที่โรงพยาบาลนี้ครับ
분들도 많이 오시는지.
네, 많이 옵니다. 태국 분들도 네,
มาเยอะมากเลยค่ะ
많이 오시고.
คุณหมอบอกว่าคือคุณหมอเป็นคุณหมอเกาหลีอะค่ะ แต่ว่าใช้ชีวิตที่ไทยเยอะมากค่ะ ไปประมาณ100กว่าครั้ง
제2의 고향인 것 같습니다.
คุณหมอว่าเหมือนเป็นบ้านเกิดหลังที่สอง
วันนี้คุณเป๊กก็เลยจะมีคำไทยประโยคนึงมาสอนคุณหมอ
ตัวตึงบาโนบากิ
ตัวตึงบาโนบากิตึงบาโนบากิ
อ่ะแล้วอยากรู้ว่าคนไทยที่เขามาที่เนี่ยส่วนมากเขาทำอะไรกันบ้าง
아무래도 이제 기술적 난이도가 높은 윤곽수술
คุณหมอบอกว่าอย่างนี้ค่ะอย่างแรกเลยคือเป็นการผ่าตัดที่ต้องใช้เทคนิคขั้นสูงอะค่ะ เช่นว่าการผ่าตัดโครงหน้าหรือว่าขากรรไกรหรือไม่ก็เป็นท่านที่อาจจะเคยทำตาทำจมูกมาแล้วแล้วก็ผลไม่เป็นที่พอใจ
อ๋อมาแก้
ก็มาผ่าตัดแก้ไขค่ะ แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่คุณหมอบอกไปเรื่อง lifting ก็มากันเยอะเหมือนกัน
ดูอย่างคุณกิฟต์ได้นี่คุณกิฟต์ที่ผ่านมือ
ตอนแรกคิดว่าเป็นคนเกาหลีเลย
ใช่สวยจริงคุณกิฟต์เปิดหน้าโชว์หน่อยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขินอะ
สวยนะอันนี้เดี๋ยวให้คุณหมอฝากนิดนึงครับ เชิญชวนหรือว่าใครก็ตามที่จะมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีเนี่ยให้มาทำที่นี่บาโนบากิครับผม
아, 우리 병원에 이렇게 유명하고 멋진 분들이 찾아주셔서 너무 감사드리고 또 태국에 있는 많은 환자분들이 저희 병원을 찾아주시면 이분들처럼 이렇게 멋지게 저희가 만들어드리도록 하겠습니다.
คุณหมอบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะ ที่วันนี้นักแสดงชื่อดังเนาะที่ไทยสุดหล่อทั้งสี่ท่านนะคะ มาหาที่บาโนบากินะคะ แล้วก็ท่านไหนค่ะที่ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนหน้าตาให้หล่อขึ้นสวยขึ้นเหมือนสี่ท่านนี้ก็มาหาที่บาโนบากิได้นะคะ
ขอบคุณครับงั้นวันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ความฝันเป็นจริงนะฮะวันนี้
งั้นเดี๋ยวเราไปทำหน้ากัน แต่ก่อนไปเราบอกเลยว่า ตัวตึง
บาโนบากิ
นี่นะครับถึงแผนกทำหน้าแล้วกัน
อันนี้เป็น
ยอนเซโย
นี่มันเป็นโซนเป็นโซน
เชิญนั่งรอเชิญนั่งรอตรงนี้
แต่ว่าอันนี้คือมาอีกตึกนึงเลยนะ
ใช่
คือเขายิ่งใหญ่มาก
ตึกผิวตึกผิว
เป็นศัลยกรรมนี่โซนทำผิวแล้วก็
บำรุงกู้หน้า
กู้นิสัยมึงด้วย
โอ้ย
ไม่มี
ตึกนี้เลยเหรอโอ้ยอยากรู้อยากรู้จริงว่านี่เหรอ
ทำ
แต่ว่าโอ้น้
โอเค
ได้แล้ว
แล้วคู่กัน
เยี่ยมอย่าพลาดนะโอเคตอนนี้เรารอคุณหมอปรึกษาให้กับคุณหมอก่อน
คือคุณหมอจะดูว่าสภาพผิวหน้าแต่ละคนควรทำอะไร
แต่เอาดีๆกูต้องทำได้ไหม
แต่หน้ามึงดี เอานี้จะพูดจริงอะหน้ามึงดีแล้ว
มึงต้องไปแบบบำบัดจิตอ่ะมึงต้องไปแบบบำบัดจิต
ไม่แต่พี่เป็นคนนิสัยดีอยู่แล้วนะ
เจมึงปลอม
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ซึ่งนี้เว้ยคือบางทีเนี่ยเวลาคนไทยมาเที่ยวเกาหลีมากันทริป4 วัน 5 วันเนี่ย
เวลา
อาจจะไม่ยาว
คือเขาไม่ได้ plan เยอะมา
แต่ว่าคืออาจจะแบบแบ่งเวลามาสัก3 ชั่วโมงให้ผิวว่ามันได้รับการฟื้นฟูก็มาทำที่ได้นะ
คือที่เนี่ยเขามีเทคนิคพิเศษเยอะอย่างสมมติว่า PRP ที่เอาเลือดไปปั่นอย่างเงี้ยมาฉีดได้ก็ได้
ใช่ของนี้ PRP เนี่ยมันคือกระบวนการที่เขาจะเอาเลือดของเราเนี่ยออกมาแล้วปั่นไว้แล้วเลือดมันจะแยกชั้น
ถูกต้อง
เขาจะดูดเฉพาะส่วนที่ the best
เนี่ยอยากลองไม่เคยลอง
เอามา
อันนี้ผม
ฉีดใส่หน้าตื้นๆทำให้หน้าเราดูขาวกระจ่างใสฉ่ำวาวอมน้ำ
เขาเรียกว่าเป็นผิวฉ่ำน้ำ
ดาราไทยดาราเกาหลีก็บอกมาที่
นี่แล้วยังมีฉีดฟิลเลอร์ใช่ไหมมีทำ Ulthera Rejuran
คือเครื่องยิงมีเยอะมากเดี๋ยวให้คุณหมอ
Thermage
เดี๋ยวให้คุณหมอเขาแนะนำ
ครับผม
ว่าแบบวันนี้แต่ละคนจะต้องทำอะไรบ้าง
แค่3 ชั่วโมงคุณก็กลับไปเที่ยวต่อได้คุณก็บอกคุณหมอเลยบอกว่าเอ้ยไม่อยากให้หน้าเป็นลงเป็นรอยเดี๋ยวเที่ยวก็กลัวไม่สวย
คุณหมอก็บอกจะดูให้
เดี๋ยวหมอเขาดูให้ว่าอันไหนที่ทำแล้วเป็นรอยไม่เป็นรอย
เยี่ยม
ก่อนที่จะไปเจอคุณหมอครับเขาก็จะให้เรามาทำความสะอาดล้างหน้าก่อนถูกต้องไปดิ
เขาเรียกมาถ่ายรูป ตอนแรกนึกว่าถ่ายรูปติดบัตรเหรอ ไม่ใช่ ถ่ายรูปตรวจสภาพผิว เป็นเครื่องที่แบบดูรู้ว่าผิวเราเป็นยังไง สภาพหน้าเราเป็นยังไงบ้าง เราจะต้องกู้หน้าอะไรบ้างด้วยเครื่องนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะปิดไฟไป
เดี๋ยวมาทำที่ใบหน้าได้หรือว่าถ้า
아프지 않으니까 염려 마세요.
ไม่เจ็บไม่เจ็บอันนี้ชื่อเครื่องอะไรนะครับ
이거는 어떤 레이저예요?
이거는 이제 고주파, 이스라엘의 고주파 레이저인데요.
อันนี้เป็นเลเซอร์ที่เป็นคลื่นความถี่สูงค่ะ ช่วยเพิ่มคอลลาเจนผิวคุณหมอว่าสังเกตไหมคะว่าเหมือน
자, 왼쪽 비교.
จอลายเห็นชัดขึ้น
จริงว่ะ
이렇게 보면 오.
จริงทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ถ้าเกิดใครเห็นตอนแรกนะครับ มันจะมีเหมือนกับหย่อนหย่อนลงมาหน่อยนี่ก็ดูตึงขึ้น สันกรามชัดขึ้น แล้วก็ตรงร่องแก้มเห็นไหม
팔자주름도 좋아지고.
โหดีจริงทุกคนต้องมานะ
그래서 이렇게 올라가.
นี่รู้สึกเลยเหมือนทำแล้วเห็นผลเลย
ก็คือคุณหมอจะโชว์ให้ดูอะค่ะว่า ตอนที่คุณหมอฉีดให้แบบว่าให้มันหยดลงบนผิว กับที่ว่าฉีดให้ซึมเข้าที่ผิวอะค่ะไม่เจ็บเหมือนกัน
ใช่ไม่เจ็บ
ครับตอนนี้หลังจากที่ทุกคนทำเลเซอร์ PRP กันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปกติถ้าเป็นที่อื่นนะครับทำเลเซอร์เสร็จเขาปล่อยกลับบ้านเลย แต่ที่นี่เขาไม่ปล่อยนะ เขาจะพาเรามามาร์กหน้าอย่างนี้ครับเพื่อเป็นการแบบว่าฟื้นฟูสภาพผิวหลังจากที่ไปทำเลเซอร์มา นี่เป็นไงดูแลทุกขั้นตอนยันกลับบ้าน ยังไม่พอนะมาร์กหน้าเสร็จเดี๋ยวมีนี่ เข้าเครื่องฉายแสง ถ้ามันเกิดอาการช้ำหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะลดให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการดูแลขั้นสุด
เรียบร้
โอ้
อย
โห
หน้าใสแฉ่งแหวง
เขาเรียกว่าผักวิตามิน สมมุติว่ามึงเป็นวิตามิน
เอ้ยเข้าตัวเองครับ อย่าพักออกไปครับ
จะมีเครื่องนี้นอกจากผักมีเครื่อง
รอดไปมีเครื่องฉีดด้วยนะครับ แต่ต้องอุทานคำเกาหลีคำหนึ่งว่า โอ้เทบักโอ้สุดยอดจริง
เยี่ยมมาก
แล้วจริงทำอะไรบ้างเนี่ย
ผมแล้วก็คือยกกระชับก่อนยกกระชับเสร็จแล้วก็ทำให้แบบหน้ากระจ่างใส
อย่างเมื่อกี้ทำกันทุกคนเนี่ยทำ PRP
ใช่
เจ๋งมากเลยนะ
มาแล้วก็แบบว่าเอามาปั่นแล้วก็มาฉีดเข้าอันนี้ทำให้แบบหน้าเราขาวกับกระจ่างใสมากขึ้น
คือทำครั้งแรกเลยเป็น innovation เลยเนาะ
อันนี้ทำนี่ด้วยเลเซอร์ดีทรีแล้วก็เพนเซราอันนี้เฮ้ยตอนหมอทำเว้ยทำข้างหนึ่งให้ดูก่อน
แล้วก็ส่องกระจกเหรอ
ดูกรามชัดกว่าอีกข้างหนึ่งไปเลยเว้ยไอ้คุณเจมส์เมื่อกี้ให้วิตามินเสร็จสดชื่นไป
สดชื่นไปก่อนเลย
ไปช้อปปิ้ง
เรียบร้อยเดี๋ยวเราตามไปดีกว่าแต่ว่าถ้าใครนะฮะที่อยากจะตามรอยพวกเรามา
ครับผม
มาทำหน้านะฮะหรือมาทำศัลยกรรมที่นี่ครับโรงพยาบาลศัลยกรรมบาโนบากิ
ใช่ครับผม
นี่เลยนี่เราขึ้นนี่มีเขามี IG Facebook นี่ครับ
ถูกต้อง
ต่อนี่
ใช่
โอ้ยมาสดชื่นกระจ่างใสและไปลุยโอ้เทบัก
เทบัก
ก่อนเราจะกลับเกาหลี
เฮ้ยเราจะกลับไทย
มันไหวไหมเนี่ย
มันง่วงธรรมชาติ
ก่อนเราจะกลับไทยเราก็อยากจะมีของฝากไปให้กับแฟนๆแฟนเพจ
น่ารักมาก
ซึ่งเราเตรียมไว้ให้3อย่าง ซึ่ง3อย่างนี้จะเป็น mission ของพวกเราทุกคนอันนี้ทำเพื่อแฟนๆทำให้ไม่ได้เหรอ
เพื่อแฟนๆครับ
แฟนเรามีเป็นล้านเลยนะ
ได้
โอ้ย
แล้วแต่เรามี5คน
3ชิ้นเราจะแบ่งกันเป็นทีมมีคนคนหนึ่งที่ไปคนเดียวแล้วก็มี2คนแล้ว
หัวจมมีอะไรเนี่ย
เยอะคือเกมเราอ่ะเราจะพยายามทำให้สั้นที่สุดเราใช้เวลาแค่10นาทีเท่านั้นแล้วถ้าเกิดว่ากลับมาไม่ทันก็คือมีบทลงโทษถ้าเกิดว่าไม่ได้ของมาก็มีบทลงโทษเช่นกัน
ไม่ลงโทษคนเดียวดิ
ใช่ก็คือของมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นด้วย
แต่เช็คแล้วที่มาก่อนคือเช็คแล้วว่ามีขายจริง
อ๋อ
เราต้องแบ่งทีมก่อน
แบ่งทีมก่อนโอเค
โอลานอยออก
โอ้ยเจ๊
แม่งไม่มีดีสักตัวแม่งไม่มีดีสักตัว
ชอบ
ลอยออก เดี๋ยวแค่นี้ก็หลุดแล้ว
ว่าเร็วอยู่แล้วแกะ
หิวข้าวอีกแล้ว
มึงอย่าพลาดกันละกันมึงอย่าพลาดกันละกัน
เลือกก่อนไหม
ไอ้เรื่องของ อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
เร็วเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวรถมา
แล้วบอกว่ารีบ
เร็ว
เฮ้ย
พี่เลือกก่อน
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดพร้อมกันไหม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันมี
จะมีที่ไหนวะ
มี
มีอะไร
เช็คแล้วเช็คแล้ว
เสื้อ I Love Korea
ร้านเดียวกันร้านเดียวกันร้านเดียวกันบวก I Love Korea
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยอะไร
สรุปคือมันมีจริง
มันมีหลายร้านมันมีจริงมันมีหลายร้าน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนขอถามก่อนขอถามเดียวทั้งหมดเนี่ยอยู่ร้านเดียวกันปะ
คนละร้าน
อ้าว
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปหามาจริงไหมเนี่ย
หามาแล้วมาตั้งนานมารอก่อน
มีจริงปะเนี่ย
ไปตัดผมเรานะ
เริ่มทุ่มหนึ่งไปก่อนเลยต่อให้
เย้
คนเดียวมันโล่งๆสบายสบาย
ไปยังเอายัง
เจอเนี้ย
ไปเลยไป
ไปดูหนึ่งแล้วไปไอ้แบงค์ทางไหนกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวย้ายมันตามมามันตามมา
เออเดี๋ยวตามไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวหลงอ่ะกลัวหลงอ่ะกลัวหลงทางระวังรถด้วยทุกคน
มาป่ะมันมาป่ะมาทางนี้ป่ะ
พวกเนี้ยทำงานเรียกว่าไม่มีการวางแผน เราไม่ต้องรีบครับผม
กลับเลยกลับร้านเลย เป็นไงเก๋กลับกลับไปเจอที่ร้านเลย
Naver Map search ว่า souvenir โอ้ยเหนื่อย search souvenir แล้วครับ ไม่ขึ้นชิบหายแล้ว
ไปดิย้ายเลย
ย้ายร้าน
เร็วเร็ว
เฮ้ยโบอะไรบอกปะเนี่ย โบ
ทำอย่างนี้เลยจัดให้เต้าเล็กหน่อย
แล้วครับผมคือตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่การโฮสุกิวซึ่งไม่ถนัดเลยแถวนี้หมวก I love Korea
ไม่เชี่ยมึงออกดำ
แกะ
มัน
ตื่นเต้นพอดี
เล่นมากแต่มึงเนี่ยไอ้แต่มึงเนี่ย
แล้วแม่งคือแบบสิ่งที่คุยกันคือพี่เลยจริงๆคือคิดแต่ส่งมาเพื่อมึง
กูบอกว่า
ตอนนี้กูกลัวอย่างเดียวกลัวที่นี่จำไม่ได้
มึงอย่าพลาดกันละกัน
มึงอย่าพลาดนะ
มึงดูนะ
หมกมุ่น
ไม่น่ามีปัญหาบ้า
ไม่แล้วแค่นี้ทำไมว่ามันบอกว่าเสื้อบวกร้านเดียวกันอีก
ใช่
ก็ใช่ไปเลยนะ
ไปนะไปแต่เราแอบอยู่แถวนี้แหละ
แอบอยู่แถวนี้
รถแถวนี้มันไม่มาทางนี้หรอก
จะเจอร้านเป็นร้านเสื้อผ้าแบบบ้านๆ ชิบเป่งแล้วครับ ซีเรียสเลยเนี่ย
ความจริงแล้วอ่ะให้ไอ้เฟิร์สอ่ะไปรออยู่ตรงหน้าร้านคนเดียวดีป่ะถ้าเกิดว่าเล็กมาใช่ป่ะบอกว่าไอ้เจมส์กับไอ้เกรซอ่ะมันจะเอากล้องมือถือถ่ายตัวเองเพราะว่ากล้องตามไม่ทัน
เดี๋ยว ไม่มี ตอนนี้เห็นหมวกก็วิ่งเข้า ไม่มีครับผม
ก็พอวิ่งมาเห็นวิ่งมาเห็นแล้วก็ถ่ายมันไว้เลย
ใช่เราก็แบบ
บอกอ้าวนั่นแหละจะได้ react อ้าว
บอกว่าอ้าวไปซื้อของหรอ
เอ้าแล้วคุณอ่ะแล้วบทลงโทษอ่ะสรุป
ก็นี่ไงมึงเนี่ยโดนลงโทษอยู่
ว่าผมแพ้แล้วล่ะนี่ไม่ได้ท้อนะแต่ว่าแบบ แต่ว่ายากมากอ่ะ
สรุปเล็กหาเจอทำไง
ไม่ตลกตรงที่แบบเชื่อพยายามแกล้งแล้วแบบแผนยังไม่ชัวร์
หาไม่เจออ่ะ เล่นเกมอ่ะ หมวก I love Korea เมื่อกี้แฟนเจมโกหกแน่ๆบอกว่าให้เดินตรงมาเลี้ยวซ้าย ผมก็ไม่เลี้ยวซ้ายผมเลยตรงมาอีก แม่งเงียบกว่าเดิมอีก ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ได้พี่
เห็นยังเห็นยัง เล็ก
ยังหาไม่ได้กันเลยวายวายพวกโง่ยังหาไม่ได้กันเลยวายวายพวกโง่ ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่ ไอ้พวกโง่
3 2 1หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลา
เล็กอยู่ไหน ฮะของอยู่ไหน
ไม่มีไงหาไม่เจอแล้วเมื่อกี้ใครโง่ พี่ได้เหรอ
เอางี้สรุปว่า
ดูล่ะจะดูล่ะ
กูว่าไม่มี
บทลงโทษคืออะไร
ไม่มี
ไม่บทลงโทษไม่มีแล้วใครโดนลงโทษ
อเล็ก
เล็กถามคำเดียว
ไหนวิ่งเต็มกำลังเปล่า
วิ่งแบบสุดเปล่า
สับเลยป่ะ
ได้ไปไหนมาบ้างได้ไปไหนมาบ้าง
ไม่ลงแล้วตอนนี้1 องศา
อ้าวเราปลุกเรียกเล็กหน่อยครับ
ไม่คนดี
คุณคือพระเอกของงาน
อันนี้นี่คือคนดี
เนี่ย
ใช่นี่คือคนดีโดยแท้ตลกอันเนี้ยเฮ้ยจะไม่ได้ดิไอ้พวกโง่
อันนี้โคตรดี
วายวายพวกโง่ ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่
ไม่วิ่งไปไหนกันเลยจริงๆใช่
วิ่ง
เมื่อกี้วิ่งไกลมาก
เมื่อกี้
อ๋อมีหน้าไม่ให้ผมเดินตาม ถึงแม้ผมจะเป็นผู้ชนะในเกม
ครับผม
แต่ในชีวิตจริงผมแพ้ไว้
มาไม่งั้นเราเลี้ยงข้าวเล็กดีกว่า
แล้วเดี๋ยวเราจะมีของให้จริงๆนะครับ
ถ้าเลี้ยงอ่ะมึงห้ามใช้เงินรายการออก
โอเคถือว่าปิดทริปไปอย่างประทับใจ
ใช่ครับ
สนุกสนาน
หน้าก็ใสใจก็สุข
ถ้างั้นเดี๋ยวดูกันว่าทริปต่อไปเราจะไปไหน
ใช่ใช่
อันนี้เป็นคนดี in Korea
ใช่ครับ
ติดตามได้กันทุกช่องทางนะ
ถ้าเกิดใครชอบแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe
คอมเมนต์
ด้วยนะครับ
เพราะว่าอันนี้ก็เหมือนกับเป็นเรียกว่าไงเป็นรายการแยกของเราเป็นทริปพิเศษนะแบบที่แบบเป็นแบบเหมือน vlog ของพวกเรา
นี่มันดีมาก
หนูรู้เรื่องอยู่แล้ว
เราต้องขอโทษโบเราต้องขอโทษโบอย่างรุนแรงขอโทษโบอย่างรุนแรง
รู้เรื่องหรือเปล่า
โอเคไปไปท่าดีกว่าครับไปครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ
บ๊ายบาย